พลังแห่งคุณธรรมสาดสะท้อนในรัตติกาลข้าลินเซียนขอสาบานต่อสายน้ำนี้ จะคงซื่อสัตย์ในใจ
เดินวิถีเซียน Walking the Immortal Path ตอนที่ เจ็ดสิบหกอ๋อง เศรษฐีและทาสณเมืองเมืองหนึ่งในแคว้นเจ้าเมืองนี้มีอ๋องต่างแซ่เป็นผู้ปกครองเหตุเพราะตอนเริ่มสร้างอาณาจักรบรรพบุรุษเป็นขุนพลทหารเคียงคู่องค์ปฐมกษัตริย์แคว้นทำให้ได้ปูนบำเหน็จยกให้เป็นอ๋องและยกเมืองนี้ให้ปกครองปัจจุบันมรดกนี้ได้ตกทอดมาถึงจงเจี้ยนอ๋องนั่นเอง เนื่องจากเขาบิดาเขาเสียชีวิตเร็วทำให้เขาได้รับตำแหน่งอ๋องตั้งแต่ยังหนุ่มแน่นบารมีของอ๋องจงนั้นยิ่งใหญ่ชาวบ้านหรือผู้ว่าเมื่อได้ยินชื่อแล้วก็ได้แต่ยำเกรงแต่อ๋องจงนั้นกลับแทบไม่เคยมีใครเห็นใบหน้าที่แท้จริงของเขาเลยณตัวเมืองหลินเซียนได้มาเปิดโรงเรียนสอนหนังสือเล็กๆที่นี่แต่เขาเปิดสอนวิชาฮวงจุ้ยและค่ายกลต่างๆดังนั้นผู้ที่จะมาเรียนได้จึงไม่ใช่เด็กเล็กต่างจากแคว้นจูที่เขาสอนติวสอบเข้าสำนักเซียน เสียงเปิดประตูดังครืดผู้ที่เปิดมาเป็นเศรษฐีหนุ่มแต่งกายหรูหราหน้าตางั้นๆหลินเซียนมองเขาแล้วคิดถึงไอ้อ้วนหลิวเซี่ยงมันประดับประดาสิ่งต่างๆมากมายเพื่อกลบปมด้วยรูปร่างหน้าตาตัวเอง ท่านคืออาจารย์หลินใช่หรือไม่ชายหนุ่มพูดและมองใบหน้าหลินเซียนคนคนนี้ช่างดูเด็กเหลือเกินจะมีความรู้สอนข้าได้จริงๆหรือนี่ แต่ผมหงอกน่านไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรมาผมถึงขาวโพลนเช่นนี้ ใช่ข้าเอง ท่านอายุถึงยี่สิบปีหรือยัง สำคัญกับการศึกษาด้วยหรือ เปล่าเปล่าข้าแค่ หลินเซียนมองหน้าเขาเห็นใบหูข้างหนึ่งของชายคนนี้แบนราบรอยว่าเนื้อกระดูกหายไปผิดแผกจากคนปกติ ตอนอายุสิบถึงสิบเก้าท่านเคยเจอเหตุร้ายมาใช่หรือไม่ ท่านรู้ได้ยังไง ข้าดูที่หูท่านไงหูคืออายุสิบถึงสิบเก้าปี ซึ่งมันไม่สมบูรณ์ พ่อท่านสุขภาพไม่ดีหรือเสียชีวิตแล้วใช่หรือไม่ ทะท่านรู้ได้ยังไง ท่านเป็นเพศชายที่ไหล่กว้างอ้าปากเห็นฟันหน้าสองซี่ชัดเจนแก้มอูมตามลักษณะหนูท่านเกิดราศีสิงห์ ดังนั้นพ่อท่านคืออังคารปากและฟัน ซึ่งฟันท่านไม่สวยงามดั่งเสื้อผ้าที่ท่านสวมไร้สเลยบ่งว่าพ่อท่านไม่ค่อยดี ตอนอยู่ด้วยกันก็ไม่คุยกันดีๆหลินเซียนบ่นทิ้งท้ายอาทิตย์ราศีสิงห์เป็นศัตรูกับอังคาร เศรษฐีหนุ่มฟังแล้วทึ่งชายผู้นี้แค่มองหน้าข้าก็ราวกับมาใช้ชีวิตอยู่กินรวมกับข้ามานานรีบก้มศีรษะคารวะทันที ข้าชื่อซ่งหลันครับท่านอาจารย์ จริงดั่งท่านว่าพ่อข้าป่วยมาหลายปีแล้วและข้าต้องรับช่วงกิจการต่อทั้งทั้งที่ยังไม่พร้อม กิจการก็กำลังแย่เขาพูดด้วยอาการหนักใจ จมูกเจ้าสันจมูกกว้างมาก เจ้าต้องหารายได้จากหลายทาง เจ้าอยากให้การค้าขายของเจ้าได้กำไรมากเท่าไหร่ สองเท่าไม่สี่ สามเท่าไม่ไม่สี่เท่าของตอนนี้ครับไม่งั้นไปไม่รอดไม่ไม่ห้าเท่าเผื่อสำรองไว้ในอนาคตด้วย เลยอยากเรียนชัยภูมิห่วงจุ้ย ใช่ครับท่านอาจารย์ แล้วทันใดนั้นก็มีทหารเปิดประตู คนไหนแซ่หลิน ข้าเองขอรับนายท่านมีอะไรหลินเซียนยกมือขึ้นและถาม คนนี้ขอรับท่านอ๋อง แล้วก็มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาหน้าตาหล่อเหลาไหลกว้างดูมีสง่าราศีมากเขามองมาที่หลินเซียน อืมแซ่หลินเหมือนกันแถมใบหน้าคล้ายท่านบรรพาจารย์อยู่ห้าส่วนมิน่าท่านเซียนอาวุโสเจ้าหันเฟิงถึงแนะนำให้ข้ามาเรียนกับเจ้า หลินเซียนคิดในใจช่างมันแกะสลักหน้าข้าไม่เหมือนต่างหากโว้ยห้าสิบห้า ท่านอ๋องจะนั่งพวกทหารรีบเอาเก้าอี้มาให้นั่งเขานั่งเก้าอี้สูงกว่าหลินเซียนที่นั่งกับพื้น ข้าให้เวลาท่านหนึ่งเดือนสอนวิชาข้า ได้สิ แต่ท่านต้องนั่งเรียนกับคนอื่นๆนะ บังอาจ ทหารส่งเสียงตวาดใส่หลินเซียนส่วนลูกชายเศรษฐีนั้นคุกเข่าก้มศีรษะลงกับพื้นนานแล้วไม่กล้าเงยหน้ามอง ท่านอ๋องโบกมือห้ามทหารได้ แต่ถ้าหนึ่งเดือนนี้เจ้าไม่ทำให้เกิดประโยชน์อันใดกับเรา เจ้าย่อมต้องรับโทษ เมืองนี้คืออาณาเขตของข้าต่อให้บรรพาจารย์เจ้าหานเฟิงก็ช่วยเจ้าไม่ได้จงจำไว้ เออรู้แล้วอ๋องจง หลินเซียนเบ้ปากใส่ทำมือรับทราบแบบสัวสัวกวนบาทายิ่งทำให้อ๋องหนุ่มรู้สึกแย่กับหลินเซียนยิ่งกว่าเดิม แต่วันนี้ข้ายังไม่สอนพวกท่าน เพราะข้าจะไปรับศิษย์มาอีกคนและพวกท่านต้องเรียนด้วยกัน อ๋องทำหน้าไม่พอใจแต่ก็ด้วยความเกรงใจต่อเซียนอาวุโสของราชวงศ์เจ้าหานเฟิงเขาจึงลุกเดินกลับออกไปในขณะที่ท่านเศรษฐีหนุ่มก็ขอตัวลาเช่นกัน เมื่อทุกคนไปกันหมดแล้วหลินเซียนจึงลุกเดินออกไป เขาเดินไปเรื่อยๆเหมือนไม่ได้ตั้งใจแต่เขาก็เดินมาจนถึงร้านซื้อขายทาสทาสพวกนี้ส่วนมากเป็นเชลยศึกที่ถูกจับมาจากแคว้นที่พ่ายแพ้สงครามบ้างก็ถูกพ่อแม่ขายใช้หนี้ก็มีบ้างก็ถูกพวกโจรป่าจับมาขาย แต่ในเมืองนี้การซื้อขายทาสเป็นเรื่องถูกกฎหมายพวกคนรวยๆและหอนางโลมจึงมีทาสอยู่ทุกแห่งในเมืองนั่นเอง หลินเซียนไปตอนที่ทาสหญิงคนหนึ่งถูกเฆี่ยนอยู่พอดีเธอมองด้วยสายตาโกรธแค้นไม่ใช่แค้นแค่คนเฆี่ยนแต่แค้นโลกแค้นทุกอย่างแม้แต่หลินเซียนที่มองมาเธอก็สบตาด้วยความแค้น นางนี่ ขายไปหอนางโลมก็ยังพยศ กัดหูลูกค้าขาดจนถูกส่งคืนมา แล้วขายจะขายให้ใครได้ขาดทุนแล้วแล้วเท่าแก่ร้านค้าทาสพูดและถอนหายใจ ขายนางให้ข้าหลินเซียนพูดเท่าแก่หูพึงต่อแสงแห่งความหวังสาดส่องลงมา แห่แห่นายท่านหาที่ดีกว่านี้ดีไหม นางนี่มันดื้อและเผลอไม่ได้มันจะทำร้ายท่านเอาได้นา ไม่เป็นไรข้าเอาคนนี้แหละและหลินเซียนก็หยิบทองออกมาเท่าแก่รีบรับมากัดดูว่าทองจริงไหมพอไม่มีปัญหาก็รีบเอาใส่กระเป๋าและหัวเราะแบบมีเล่ห์เหลี่ยม แห่แห่ซื้อแล้วไม่รับคืนนะขอรับคุณลูกค้า ได้เลย และเท่าแก่ก็ให้นายทาสมัดเชือกที่แขนสองข้างก่อนจะยื่นปลายเชือกมาให้หลินเซียนจูงเธอเดินออกจากร้าน ระหว่างทางที่มาเธอมองหลินเซียนด้วยความโกรธแค้นแต่ด้วยความเป็นหญิงอีกใจหนึ่งก็มองว่าเจ้านี่หล่อเหลือเกินแถมยังดูเด็กวัยใสนั่นทำให้เธอยอมเดินตามหลินเซียนกลับมาที่โรงเรียนแต่โดยดี พอมาถึงหลินเซียนก็แกะเชือกออกให้และนำอาหารมาวางที่ด้านหน้าเธอเธอหิวมากรีบกินอย่างมูมามโดยมีหลินเซียนนั่งยิ้มดูเธอกิน เมื่อกินเสร็จแล้วเธอก็ถอดเสื้อผ้าเก่าๆออกจนร่างกายเปลือยเปล่า ไม่เอกท่านอยากทำอะไรก็ทำได้เลย ข้าผ่านชายมากมายที่หอนางโลมาแล้ว ข้าทำตามที่ท่านปรารถนาได้ทั้งหมด หลินเซียนหัวเราะในลำคอ ไปอาบน้ำก่อนเนื้อตัวเจ้ามีกลิ่นเหม็นและมอมแมมมาก อ้อล้างคราบเลือดรอยแผลพวกนั้นด้วย เธอก็เข้าไปอาบน้ำในถึงแต่โดยดีในใจคิดว่าต่อจากนี้ข้าคงเป็นทาสกามไอ้หน้าหล่อนี่แล้วแต่ช่างเถอะผู้ชายมันก็สารเลวเหมือนกันหมดข้าจะหาโอกาสกัดลิ้นมันแล้วหนีไปจากที่นี่ เมื่ออาบน้ำเสร็จแล้วเธอก็แก้ผ้าเดินออกมาหาหลินเซียนที่นั่งแคร่ไม้อ่านหนังสืออยู่ ไม่หนาวหรือ อย่าเรื่องมากอยากจะทำอะไรก็ทำ เจ้าจ่ายเงินซื้อข้ามาเพื่อสิ่งนี้ไม่ใช่หรือไงเธอเอามือบีบเต้านมตัวเอง หลินเซียนหัวเราะฮ่าฮ่าใส่เสื้อผ้าสักข้าไม่ได้เอาเจ้ามาเพราะเรื่องอย่างว่าหรอก แต่ข้ารับเจ้ามาเรียนหนังสือ เรียนทาสหญิงงง เจ้ามีชื่อไหมหลินเซียนถามแต่เธออ้ำอึ้งอ้ำอึ้ง งั้นข้าเรียกเจ้าว่าหลันหลิงละกัน ตกลงไหม อยากจะเรียกอะไรก็เรียก โน่นห้องนอนของเจ้าอยู่ห้องตรงนั้นคืนนี้นอนพักผ่อนซะ พรุ่งนี้เจ้าทำความสะอาดปัดฝุ่นเช็ดที่นั่งห้องเรียน แล้วเรสชุดตรงนั้นนั่งเรียนพร้อมกับคนอื่นๆคนอื่น ใช่เรียนกับทุกคน ทาสหลันหลิงทำหน้างงๆแต่ด้วยอะไรสารพัดที่เจอมาทั้งวันเธอเพลียจึงเดินไปทางห้องหักแต่หลินเซียนก็เรียกตาม อ้อ หยิบยาทาแผลตรงนั้นไปทาด้วยรอยเคี่ยนวันนี้ผิวเจ้ามีแต่แผลหมดแล้ว เธอหยิบตลับยาใส่ยายิ้มและโยนลงกับพื้น หึแผลแค่นี้ข้าไม่สำออยแบบผิวเนียนๆไม่เคยโดนอะไรของเจ้าแล้วเธอก็เข้าห้องปิดประตูดังปัง รุ่งเช้าเศรษฐีหนุ่มมาก่อนเพื่อนเห็นหลันหลิงเช็ดพื้นอยู่ก็มองว่าท่านอาจารย์คงไปซื้อทาสมาปรนิบัติ แต่ก็ไม่เข้าใจท่านออกจะรูปหล่อขนาดนี้แค่ไปหว่านเสน่ห์สาวๆนิดหน่อยก็มียอมเดินกลับบ้านมากับท่านแล้วแท้ๆไม่เห็นจำเป็นต้องซื้อนางทาสแผลเต็มตัวแบบนี้มาปรนิบัติเลย เอ๊ะหรือท่านจะชอบแปลกพอคิดทะลึ่งแล้วก็ขนลุกรีบไปนั่งหลันหลิงเห็นก็ด่า ไอ้นี่ ล้างเท้าก่อนเดี๋ยวเหอะ เศรษฐีหนุ่มเห็นหน้าหลันหลินที่ดูยังกับสุนัขรีบไปล้างเท้าแล้วกลับขึ้นมานั่งรอเรียน แล้วหลินเซียนก็ออกมาแต่ท่านอ๋องยังไม่มากว่าจะมาหลินเซียนก็สอนไปได้หน่อยนึงแล้ว ท่านมาสาย แล้วทำไมหรือข้ามีกิจการงานเมืองที่ต้องตรวจก่อนไม่ได้ว่าง ยืนตรงนั้นจนกว่าธูปจะดับแล้วค่อยมานั่ง บังอาจทหารคนเดิมพูดเสียงดังอีกครั้งแต่อ๋องก็ห้าม ได้ เมื่อครบหนึ่งเดือนแล้วข้าจะตอบแทนทุกสิ่งที่เจ้าทำกับข้าอย่างสาสม พอยืนไปนานๆอ๋องก็เพิ่งรู้กระดูกขาเขาบิดบิดยืนตัวตรนานๆไม่ได้สงสัยเพราะจ้านอนตะแคงหรือเปล่า เขาแอบตั้งคำถามในใจ เมื่อธูปดับแล้วหลินเซียนให้ท่านอ๋องไปนั่งข้างๆเศรษฐีหนุ่มซึ่งเศรษฐีหนุ่มจะถอยไปนั่งด้านหลังแต่หลินเซียนไม่ยอมให้นั่งแถวเดียวกันแถมเรียกทาสหลันหลิงที่นั่งด้านหลังให้มานั่งข้างท่านอ๋องอีกด้วยท่านอ๋องมองทาสหญิงแล้วสถบออกมาคำเดียว ต่ำ ทำเอาหลันหลินโกรธถุยน้ำลายใส่ตรงหน้าท่านอ๋องและจะลุกขึ้นชกหน้าท่านอ๋องดีที่เศรษฐีหนุ่มห้ามทันส่วนหลินเซียนก็มองเฉยๆไม่เข้าไปทำอะไร